สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ห้าสำหรับการฝึกพูดหน้ากล้องคนเดียวของผม วันนี้ไม่มีโพดมานั่งอยู่ด้วย เพราะหลับอยู่ข้างล่าง วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากมายสักเท่าไหร่ กูจะพูดอะไรวะ อ๋อ ผมนึกออกแล้ว คือผมเพิ่งไปดูมา ไปดูคลิปหนึ่งมา เขาบอกว่า ถ้าอยากรู้พฤติกรรมของคนคนหนึ่งให้ดูเขาเวลาเขาขับรถ จะได้รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหน ซึ่งผมนั้น อ๋อ กูกำลังจะเล่นมุกเลยเมื่อกี้ ซึ่งผมนั้น ผม ผมเป็นคนดี วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาพูดให้มันครบวันเท่านั้นเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับ ซึ่งผมก็เห็นว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าเออกำลังแบบพยายามจะเริ่มใช่ไหม ผมอยากจะบอกว่ามันยากฮะ ใช่ ผมก็ทำอยู่มันก็ยาก แต่ขอเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็ปากแห้ง สู้ๆต่อไป ขอให้เป็นวันที่ดีครับ สวัสดีครับ